ขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะ นี่ล่ะค่ะ ดูสิคะเขาฝั่งด้านนู้นสังเกตว่าเหมือนอะไรเอ่ย นี่ค่ะ เหมือนกอริลลามากเลยค่ะ ดูสิ <laughs> จูนกับแฟนเรียกว่าเขากอริลลาค่ะ <laughs> Gorilla Mountain <laughs> พากันเรียกเองค่ะ ตอนนั้นมาหมอกเยอะ แต่ตอนนี้สบาย เลย
I'm looking at you now, baby. You look like you a little bit.
No <laughs> เหมือนหน้าเธอนะสิจาระบี นี่ค่ะ เหมือนกอริลลาอ้าปาก พากันนั่งปิกนิกค่ะ <laughs> ที่เตรียมมา แดดดีแต่ลมแรงค่ะ คนก็ขึ้นมานี่เยอะเพราะว่าจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ค่ะ เป็นวิว ข้างล่างใต้นู้น ข้างล่างนู้น เป็นหมู่บ้านในหุบเขา Really nice. Jeremy gonna lay down and <laughs>
Very nice.
really nice ค่ะ นี่ค่ะ เรามาอยู่ตรงด้านหลังนี้ละ ด้านหลังตึกนี้ละ นี่ค่ะ <laughs> เหมือนไหมคะ เหมือนกอริลลาไหม
Kind of one mountain.
<laughs> โอ้ยลม นี่ค่ะ สวย Lizarraga ค่ะ ครั้งที่แล้วมาหมอกหนามองไม่เห็นอะไรครั้งนี้สวยมาก อืม สวยงาม